Nam mô Phật

นาณีโนปรังสีสะหัสะสุธรรมะอุโตธรรมโมสังโฆยาถาปุถโมนะปุถาบูชาธรรมะปุชาสังฆาบูชาอาคีทานังวารังคันธัง อาหังวันขามีทัตุโยอาหังวันขามีสัพพะโส ผู้โตธรรมสังคุยาครรมูโมนาผู้ทาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาบูชาสัง oh โคอปา,ามนุษย์รทั้งหลายยังไม่มไวใจเกิดทั้ง,งาสามแหลกกาตุาสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่วปัเาทั้งหมดทั้งแ่อดมมออมมมอีทั้งมดจุบันแต่พระองค์ในรอครัวของทกานท่านบัดมันโยู่ทำมือและสังขารทั้งหมดผู้ที่อธิษฐานช่วยเหลือผู้ทีเ่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้นอกไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอ้อเป็นมานปัปูอยัางไร ปักปู ita, ุงอยให้ละเอียดบริเวณนิเวรกายเกียวริเวการไปสาธ Gracias. Amen. Uh -huh. แรวการผ้าตามศาสตร์ลังปูนะแงการผ้านัก